อีกหนึ่งพื้นที่ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับจัดงานประเพณีบุญส่งกู่นะครับประจำปี 2568 อย่างยิ่งใหญ่สืบสานมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ ที่โบราณสถานวัดปรางกู่นะครับอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดงานประเพณีบุญส่งกู่นะครับประจำปี 2568 อย่างยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยมีการบวงสรวงถวายเครื่องทรงขอไปครับโดยมีการบวงสรวงถวายเครื่องสักการะองค์ปรางกู่นะครับพิธีส่งน้ำองค์ปรางกู่การรำบวงสรวงการแสดงแสงสีเสียงประวัติปรางกู่การประกวดธิดาปรางกู่รวมถึงการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปและอาหารพื้นถิ่นประเพณีบุญส่งกู่ถือเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับที่เชื่อว่าเจ้าพ่อปรางกู่นะครับผู้คุ้มครองโบราณสถานจะประทานพรให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองและปลอดภัยในการดำเนินชีวิตสำหรับปรางกู่นะครับเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณในช่วงศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ครับก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงต่อมาในปีพ.ศ. 2476 นะครับชาวบ้านครับก็ได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ภายในปรางประธานเพื่อให้ประชาชนนะครับได้กราบไหว้สักการะจนสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ